กดไปก่อน reload โอเคเอาแล้วนี่อะไรเนี่ย ยิงเองเพื่อน กดไปครับสวยอยู่โหมดในตำนานกับเกมในตำนานของเรา AVA สวัสดีครับชาวเดสเกมเมอร์ท่านที่กับผม gongza นะครับวันนี้ในเกมฟรีนะเกมในตำนานที่ผมเชื่อว่าหลายคนต้องรู้จักกันดีสำหรับเกม AVA Global นะครับผมก็เป็นเกมในตำนานของหลายคนแหละเป็นเกม FPS นะซึ่งตอนนี้ก็เปิดให้เล่นฟรีใน Steam แล้วเปิดให้เล่นฟรีทั่วโลกเลยนะครับโอเควันนี้อยากจะกลับมาคิดถึงวันวานนะครับผมโอเคซึ่งก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่านเติมไวได้ทันใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือนมีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกม PC หรือว่าเกมในมือถือก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบายมีหลายช่องทางในการชำระเงินไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยากหากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับ โอเคครับผมมาฮะสร้างตัวละครดีกว่าก็ยังเป็น <laughs> หน้าจอแบบสมัยก่อนเหมือนเดิมเลยนะครับยังเหลี่ยมอย่างนี้อยู่เลย gongza 88ตัวละครนี่มันต่างกันโอ้โหดูแทบไม่ออก สร้างครับมาโดนใช้ชื่อแล้วเอายังวะดีละ <laughs> ดูว่าโดนใช้ชื่อแล้วโอ้โห มันปรับจอได้ไหมแป๊บนึงนะ โอเคปรับได้ด้วยครับนี่ฮะ เป็นมุมมองบุคคลไม่ได้ <laughs> โอเคครับปรับได้ฮะนี่ฮะปรับเป็นเต็มจอได้นะครับ ซึ่งภาพเกมก็ยังเหมือนในยุคปัจจุบัน หรือเปล่าอ๋อสามอาชีพนะ อันนี้น่าจะเป็นฝึกวอร์มก่อนใช่ไหม โอเคเดี๋ยวผมตัดไปแล้วกันครับเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยนะ โอเคครับผมสร้างตัวละครเรียบร้อยโอ้อันนี้คืออะไรวะเนี่ยเลือกแคมป์เหรอ ผมเลือกแคมป์แล้วก็ไม่รู้เอเชียเอเชีย1เอเชีย2เอเชีย1แล้วกันนะ ping น้อยดี ว้าว โอ้โหนี่มันเกมในตำนานของเราเลยนะฮะ F1 F2 มี sniper มี Point Man Rifleman นะฮะก็คือเป็น SMG เป็น Rifle แล้วก็เป็น sniper นะฮะโอ้โหเล่นยังไงวะเนี่ยเดี๋ยว <laughs> แมทอันนี้คือ มีวางระเบิดน่าจะมีหลายโหมดปะ Inventory รู้สึกมันจะเปลี่ยนมุมมองมาด้วยป่ะครับเท่าที่ผมดูยังมีกล่องสุ่มเหมือนเดิม แคมป์แคมป์นี่คือ clan ปะ Battle Pass เอา Battle Pass ด้วยฮะ โอเคโอเคเราไป ถ้าต้อง Quick Match ก่อนปะ ขี้เกียจเล่นวางระเบิดอะเล่นโหมดอย่างอื่นเถอะ เจอห้องแล้วครับผมโอ้โห เกมในตำนานจริงๆนะเกมนี้ <laughs> ผมเชื่อว่าใครที่เล่นเกม FPS ก็น่าจะทันเกมนี้อุ้ยด่านนี้เลยเป็นอีกหนึ่งโหมดนะเป็นอีกหนึ่งโหมดที่เรียกว่าเป็นด่านเหมือนแบบ move the payload ก็คือเป็นการ อันนี้เป็นการด่านรถถังนะครับผม โอเค นี่เลย เกมนี้ movement ก็เอาอีกอันนี้เล็งได้นะครับ แค่นี้อีกอันนี้อีกคนแล้วนะ ใช่ไหม reload วิ่งได้ไหมไม่ได้ฮะวิ่งไม่ได้อู้เห็นแล้วนึกถึงแบบสมัยก่อนนะ ส <laughs> มัยก่อนเล่นนี่คอมยังกระตุกเลยนะ <laughs> เกมนี้นะ จริงๆเป็นอีกหนึ่งเกมที่ภาพค่อนข้างสวยนะมีตูกดไปก่อน reload โอเค ชอบเสียงอะไรนะเสียงระเบิดอ่ะ อุ้ยศัตรูโอ้ ตอนนี้เปลี่ยนM1 F2 F3 เหมือนเดิม M16 A4 โอ้มีโขบด้วย อ๋อต้องกด W 2ทีวิ่งโอเค ต้อง move the payload ต้อง move the payload มีคน ใช่มันจะมีการยิงอันนี้รัวใช่ไหมโอเคผมนึกว่ายิงไม่รัว เราต้องซ่อมปะ เนี่ยต้องซ่อมนี่ไง โอ้ โอเคได้อยู่ อุ้ยไม่ผมซ่อมเลย โอเควิ่งครับโอเคเพื่อนซ่อมละ โทษทีนะฮะทุกคน <laughs> อาจจะเล่นงงๆหน่อยนะไม่ได้เล่นนานนะเกมนี้นะครับ อุ๊ย โอ้โหมันอยู่ช่องนั้นว่ะ รถถังพังอีกแล้ว ตัวข้างหน้า อู้ ไม่โดนเลยเหรอ เอา snipe ไปยิงดีกว่าไม่ไหวละไม่ไหวละ อันนี้น่าจะเป็นปืนแรกหมดเลยใช่ไหม โอเคนี่น่าเป็น sniper มู sniper ยิงได้อยู่ โอเคหนึ่งศพ โอ้ยตกบ่อยจังเลยผม โอเคได้หนึ่ง อุ้ยไม่โดน อุ้ยผมจะตายแล้วครับโอ้เกมนี้มีการแกะใส่ที่เก็บเสียงด้วยนี่นาเนี่ยกด V ใช่ปะ ผมกดใส่ไปแล้วเมื่อกี้ เอ้า เสียงปืนไม่ได้ยินเลย นี่ใส่ที่เก็บเสียงอุ้ยมีการสแกน โอ้ยขึ้นไปยังไงดีอะ ผมว่าเพื่อน ได้อยู่ reload ย้ายมาเข้าไป ตายหนึ่งอุ้ยข้างบนน่ะคือเราต้องขึ้นไปเคลียร์ข้างบนน่ะไม่งั้นเรายังไงก็สู้ไม่ได้ เอานี่ฐานเกิดหมดแล้วเนี่ยเอ้า ผมเพิ่งรู้นี่คือฐานเกิดมันโอเคได้หนึ่งจุดละ อ๋อถึงว่ามันขึ้นไปยิงข้างบนเราต้องวิ่งขึ้นมาตรงนี้นี่ไง ได้มุมยิงละเอ้ยมีตัวอยู่ปะ ตัวอยู่ข้างล่างกำลังวิ่งขึ้นมา ได้อยู่ reload ตรงนี้คือที่เรียก RPG ใช่ไหม ตอนนี้เปลี่ยนจุดแล้วใช่ไหมฮะดันต่อฮะโอเค อ๋อมันมี RPG ตรงนี้โอเคมุมนี้ยิงได้อยู่นะ หามุมยิงดีๆ ตายครับต้องค่อยๆยิงนะเกมนี้เท่าที่ผมเล่นดูมันกดค้างไม่ได้อะต้องค่อยๆแบบค่อยๆตอดแบบ ค่อยๆกดแบบ อย่างเงี้ยแต่ถ้ากดค้างอะไม่โดนฮะ กระสุนกระสุนหมดแล้วดีกว่ายิงเล่นกระสุนหมดแล้ว กด G เป็น RPG ถ้าผมโดดไปผมตายปะ ผมหยิบ RPG มาแล้วครับ โอ้โหยิงไปเลยครับ โดนไหม โอ้ โดนคนด้านซ้าย ซ่อมอีกแล้วช่วยกันซ่อมรถถังเร็ว ศัตรูอยู่ซ้ายบนปะวะน่ะ ช่วยซ่อมก่อนช่วยซ่อมก่อน จริงๆยิ่งอยู่เยอะยิ่งซ่อมไวนะใช่ไหม มุมนี้ไม่มุมยิงว่าวะอู้ยิงจรวดมาเต็มเลยครับ อู้ วัด โอ้สไนยิงโดนด้วยนะ ช่วยกันซ่อมครับผมโอเค อุ้ยสไนคนนี้ของจริงจังวะ โอ้ โหดจัดหรือผมต้องมีปืนดีกว่านี้หรือว่าเราเพิ่งเลเวล0อะนะทุกคนนะผมก็ต้องให้ผมแบบ มีนิดนึงนะโอเค ซ่อมก่อนนะ เราทำหน้าที่ครับ จริงๆโหมดนี้เป็นหนึ่งโหมดที่แบบจุดขายเลยนะของเกมในตอนนั้นเลยนะ กูซ่อมแล้วครับซ่อมละ ซ่อมเราต้องอยู่ในรถด้วยวะหรือไม่ต้อง โอเคเพื่อนดันไปเพื่อนดันไป ไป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  เห็นแล้วศัตรูเพียบเลย อุ้ยด้านซ้ายก็มา มีตู้ สวยมากเพื่อน โอเค รถถังพังอีกแล้วเหรอ สวยมากครับ กดไปก่อนสวย reload ยังใหม่ เพื่อซ่อมละ เรามาซ้ายไหม เพื่อหามุมยิงได้ครับ นึกผมมาฐานเกิดมั้ยเนี่ย โอ้ใช่ครับฐานเกิดมันครับ <laughs> อ่ะฮะฮะฮะ what อะไรวะเมื่อกี้ผมยิงอยู่ผม warp อ๋อ bad network ฮะเมื่อกี้ <laughs> เห็นซ้ายล่างเขียนอยู่ เอาตรงนี้ก็มีตรงนู้นก็มี ping ผม210เลยเหรออ๋อแปลว่าน่าจะสุ่มมาเจอห้อง ping เยอะแน่เลย ก็แปลว่าสรุปที่เล่นแปลกๆนี่ผมเจอ ping เยอะอุ้ย ใช่ไหมใช่ครับ โอ้อันนี้ก็ต้องซ่อมศัตรูก็ต้องยิงนั่นก็ยิงกันเลยเพื่อนโอ้ โอ้ ไม่ไหว <laughs> ยิงยากจริงครับ คือผมว่าผมชินกับเกมในยุคปัจจุบันด้วยแหละนะครับการเล่นก็จะคนละ feel กับ ในเกมแบบนี้เลยนะเพราะเกมนี้ก็เก่าเนาะผมว่าระบบการเล่นก็ยังเป็นแบบยุคสมัยก่อนอยู่นะ ไม่โดนเลยเหรอถามจริง โอเคเพื่อนซ่อมละอ๋อมันคือตรงนี้นี่เอง ตาย ซ่อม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 โอ๊ยเอาข้างบนยิงฟรี โอเคไป point ต่อไปละ Move the payload Move the tank นี่เราเหลือเวลาเท่าไหร่ละ โอ้โอ้โอ้28 วิว่ะ โอ้ยิงไม่ทัน19 วินาทีฮะ18 วินาที กดไปก่อนไม่โดนเลยเหรอ reload โอ้โหข้างหลังมีปะ เราต้องซ่อมปะ ตายหมดเวลาปะ หมดเวลาแล้วครับ นี่คือเรา จบป่ะอ๋อสลับฝั่งครับโอเค มาฝั่งบุกกับฝั่งกันฮะ มาเล่นฝั่งกันบ้างนะครับเราต้องไม่ให้ศัตรูดันมาถึงจุดของเรานะครับถ้าเกิดถ้าดันมาถึงเราก็แพ้ โอ้โห ผมอยากได้ปืนอื่นเลยตอนนี้ <laughs> รู้สึกปืนตัวเองไม่ดีเลย วิ่งไปครับ ไหนตูไหนตู กดไปก่อน reload โอเคเอาแล้วนี่อะไรเนี่ย ยิงเองเพื่อน กดไปครับสวยอยู่โหมดในตำนานกับเกมในตำนานของเรา AVA เล่นฟรีนะจ๊ะเล่นฟรี <laughs> โอ้ยขึ้นมาไงเนี่ยเพื่อน ต้องยิงรถถังมาก่อน เดี๋ยวผมมาเอาปืน RPG ก่อน RPG โอเค ยิงอัดคนเลยRPG ยิงอัดคนก็ได้นะโอเคเมื่อคุณขี้เกียจนะฮะคุณก็แค่ยิงอัดคนเท่านั้นเองอุ๊ย sniper มันถึงไวจังวะ ถึง point ใหม่ไวมาก <laughs> กดไปก่อนสองศพสวย reload ยัดได้ไหม โอ้ยตรงนี้มีอีก สวยครับเพื่อนยิงพังแล้ววะสวย วิ่งสายหน่อยครับซ้ายมี เคลียร์ไหมเคลียร์อยู่ กดไว้กดไว้กดไว้ไม่มันซ่อมมันซ่อมแล้ว reload กดไปก่อนไม่ตายเหรอ โผล่เปล่า กดไปก่อนกดไปก่อนเน้น assist ฮะเน้น assist ตาย reload สุนเยอะอยู่กระสุนเยอะอยู่ กดไปไม่ตาย <laughs> รถถังก็ต้องยิงคนก็ต้องยิงแล้วนี่อะไรเนี่ยอะไร โอ้มันดักมาดันมา ยิงไปเลยบึ้มโอเค stop ละ โอเค stop ไว้คือต้องพยายาม stop ด้วยนะครับเพราะว่าทำให้เราแบบเล่นได้แบบสะดวกมากขึ้นนะถ้าเรา stop ได้นะ ไม่ยอม stop ใช่ไหมฮะ ยิงไปก่อนหนึ่งทีข้างบนมี เพื่อนข้างบนยิงฟรีเลยโอ้มาถึงความสุดท้ายแล้ว เร็วโคตรๆเลย <laughs> ping มันเยอะไหมครับผมอยากรู้ว่าตอนที่ผมเล่นอยู่เนี่ย หรืออาจจะไม่เยอะป่ะ เอาแพ้แล้วว่ะ โอ้โหเกมแรกของเราฮะ ก็ยากเหมือนกัน <laughs> ยากอยู่นะ อ๋อมี Event Reward นะฮะ Open AVA Box โอ้โหตายโคตรเยอะ <laughs> มี Reward เปิด Reward ไป1อันได้อะไรโอ้300 point 300 point นี่เอาไว้ปลดอันนี้ได้ใช่ไหม เฮ้ยนี่ไงเอ้าตังเราก็มีนี่หว่าโถมาปลดนี่ดีกว่าโอเค อ๋อนี่ไงมันใช้ตังซื้อได้นี่หว่า 30,000นะซื้อเลยแล้วกัน อ๋อต้องเลือกแปลก่อนนะโอเคไม่งั้นซื้อไม่ได้ใช่ไหมครับ ไหนมาลองเปลี่ยนโหมดเล่นกันบ้างดีกว่าครับโหมดเมื่อกี้ ก็เล่นได้แหละอันนี้น่าจะเป็นแบบ team deathmatch อะไรอย่างงี้ป่ะ กล้องนี้เล็งง่ายขึ้นเยอะเลยโอเคฮะใช่ฮะโอเคอันนี้ team deathmatch ครับน่าจะเล่นง่ายกว่ารอบที่แล้ว <laughs> มา โอ้โหปืนเกมนี้ดีเพราะว่าดีจังเลย <laughs> หรือว่าเราชินกับเกมสมัยใหม่มานะแต่คือเกมสมัยเก่าก็เล่นอีก feel เลยนะ โดนด้วยเนี่ย ยิงโดนด้วยนะ โอเค ยิงไปก่อน เอาสาย assist แล้วกันตอนนี้สาย assist ครับตอนนี้สาย assist กระสุนจะหมดแล้ว อ๋อ kill confirm เหรอหมดนี้ มีปืนอะไรดีบ้างเพื่อน ได้ป่ะได้ป่ะ โอ้โหเยอะจัด ศัตรูเยอะจัดๆเลยครับ เอา snipe มายิงดีกว่า snipe โอเค snipe ยิงง่ายขึ้นเยอะนะฮะ โผล่มาเลยเพื่อนมันต้องโผล่แล้วล่ะ อ่าฮ่าโผล่มา โอ้ยไม่โดน ไม่โดนแล้ว หามุมดีๆ โอเคได้หนึ่ง อีกหนึ่งมา โผล่มาเลยเพื่อนๆ reload ย้ายมาเข้าไป เฮ้ยเก็บปืนเพื่อนมา reload AK นี่โอ้โหตำนานมากครับไอ้ reload AK แบบ เนี่ยมันต้องค่อยๆยิงดีนะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ เล็งรอเล็งรอ โอ้ได้เฉย reload นี่โอ้โหชอบจังเลยชอบตอนตีแม็กมาก <laughs> เอาอะไรที่โคตรเท่มากครับผมบอกเลย กระสุนก็มีจำกัดอยู่นะเกมนี้นะไม่ได้แบบวิ่งไปกดๆไปไม่ได้นะ ต้องจำกัดนิดนึงนะ อุ้ย อะไรวนหนอวนหนอนี่เราจะไม่เล่นฝั่งอีกฝั่งเลยเหรอมาเปลี่ยนฝั่งเล่นบ้างไหม โอ้แมปก็ค่อนข้างแคบนะผมว่าโอเคหาง่ายดี โผล่เปล่า ไม่โดน โดนโอเคโอ้ศัตรูเพียบเลย โอ้ไม่ไหวไม่ไหว ได้ไหมเพื่อน กดไปก่อนหนึ่งที โอเคกระสุนเราเยอะกระสุนเยอะ reload โอเค ตายอยู่ เพราะว่าห้ามเล็งตัวนะห้ามเล็งหัวนะ เพราะมันจะไม่โดน ตายปะเหมือนจะตายปะ ไม่รู้จะปืนใครดี <laughs> ก็ค่อยเล่นฝั่งนู้นกันแล้วเหรอเปลี่ยนฝั่งเล่นบ้างแล้วโอ้ เปลี่ยนฝั่ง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  สวยมาก reload จะได้ไหม เฮ้ย Super V ว่ะ ลองหน่อยลองหน่อย โอ้ sniper โอ้ตรงนี้เยอะเกินเยอะเกินโอ้โหเยอะเกินได้อยู่2ตัว reload ได้ไหม โอเคเก็บเสียงเก็บเสียงโอเค โผล่มา โผล่มาไม่โผล่แล้วใช่ไหมอู้โผล่มาอีกยิงมันเพื่อน หน้ามีตูข้างหน้าปะ กดไปก่อนได้อยู่ เอา AK มา ได้อยู่มุมนี้มุมนี้ได้อยู่สวยฮะ reload โอเค มา โอ้โห มุมนี้สู้ไม่ได้เลยผม สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่สวยครับ reload ใช้ปืนอะไรเราปืนเดียวกับเราเลย reload โอเค กดไปเต็ม max กดไปเต็ม max โอ้ยหมวกหลุดว่ะหมวกหลุดว่ะ โอ้โหยิงฟรีตรงนี้เลย โอ้ยหมวกหลุดอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยเราจะชนะนะดูจากแต้มมา132ต่อ104ครับ โอ้โห sniper จะชนะแล้วครับทุกคน โอ้โดนหัว จะตายปะน่ะโดนท้ายละสวยครับผม เยี่ยมครับ สุดยอด เยี่ยมว้าชนะมารอบนี้ <laughs> ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ดูเดือดดี นะสำหรับเกมนี้นะก็ต้องใช้เวลาปรับตัวกันอีกเยอะนะครับสำหรับการเล่นเกมนี้ครับ มันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะสำหรับผม <laughs> ด้วยความที่แบบมันคือเกมยิงในยุคก่อนนะครับอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวพอสมควรนะแต่ก็สำหรับใครที่คิดถึงเกมนี้ก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้เป็นเกมฟรีนะฮะก็สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้กันครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยนะครับผมแล้วก็ขึ้นคลิปน่าสนใจตามนี้เลยนะครับสามารถเข้าไปดูกันได้โอเควันนี้แล้วกันครับไว้เดี๋ยวค่อยมานั่งเล่นกันต่อแล้วกันโอเค <laughs> ต้องใช้เวลาเล่นอีกเยอะครับจริงๆวันนี้เอาไว้แค่นี้กันครับ สวัสดีครับ